กราบสบายดีพี่น้องกับสบายดีสุขุสุคนเด้อสุหมองสุบอน เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เคารพและฮักแพงบ่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศทุกหมอกทุกมุมมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องพาโชคพี่น้องยามถึงเที่ยงพี่น้องแม่ตากับเขาครัวสีอันลวกหมี่ให้ น้องเมดเพิ่นกับโศกแสบเนาะ น้องคิดแน่น้องเมดเพิ่นก็บ่สบายพี่น้องเป็นไข้หวัด ช่วงนี้อากาศร้อนหลาย หลายคนก็อาจสิบ่สบายเนาะเป็นไข้เป็นหนาวเป็นหวัดเป็นไออะไรพี่น้อง เมดเพิ่นก็ไข้เมื่อคืนนี่ เฮาก็สิลวกหมี่ให้เพิ่นกินเพราะว่าเพิ่น บ่สบายแล้วก็บ่อยากกินของคาวเนาะคือว่าเป็นปลาเป็นหยังมันคาวเพิ่นก็บ่มัก ตาก็สิ ลวกหมี่ให้เพิ่นไปซื้อหมี่มาลวก <coughs> พี่น้องอาหารเที่ยงเฮา น้องขีดกำลังจัดการ ลวกหมี่ ในวันพระพี่น้อง เลยกินเจ ลวกหมี่ ตำมะฮุงน้ำพี่น้อง อย่าลืมมากินน้ำกันเด้อพี่น้องสุขุสุคน เอฟ ซี ทุกท่าน กินลวกหมี่ตำมะฮุงน้ำกันตอนเที่ยงแล้วแม่ตาสิเทน้ำร้อนลงแล้วก็กึดไว้พี่น้อง อย่าลืมมากินน้ำกัน อาหารวันพระพี่น้องมื้อนี้ ก็เลย กิน หมี่ไปก่อน แล้วแหละพี่น้อง อันนี้ของน้องเม็ดนะ ของโศกแสบอันนี้พี่น้อง โศกแสบอันนี้ขวดแมงจีนายเกียมให้น้องเม็ดเพิ่นกินก่อนเพิ่นบ่สำบายให้แสบเพิ่นกินข้าวแล้วก็กินยาเลยพี่น้อง แม่ตาสิตำหุงก่อนกินน้ำลังพี่น้องเอ้ย พอตายังมันได้แล้วโอ้ตายังบ่ได้ลงมาแต่เพื่อนแม่บ่ลุงเลย โอ้ ยังแอม ยังพันได้แล้วข้างนี่กะเนื่องจากว่า ตอนเช้าเพิ่นก็บ่ว่างเนาะเพิ่นบ่ได้อยู่ เพิ่นก็สิเริ่มแอม ตอนสายมาตอนแรง เราบ่ฮู้ว่าสิได้ส่ำใดเนาะ ถ้าเบิ่งถ้าส้มคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย ให้กำลังตาสิตำมาหุงอยู่พี่น้องเตรียมมากินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อพี่น้องทุกทุกคน เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ กินข้าวน้ำกันพี่น้อง เป็นแบบบ่ลุงก็ เรื่อยๆนะพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆเพราะว่าเฮ็ดบ่หลายคนเนาะ เลยสะแน่ แม่ตาสิหาข้าวลงไปสู่น้องเม็ดกินก่อนพี่น้อง ถ้าเบิ่งถ้าส้มตำมาหุงเอพี่น้องกินข้าวเที่ยงน้ำกันพี่น้องแซ่บๆเด้อ น้องเม็ดเพิ่นบ่สบายแม่ตาหาให้กินก่อน น้องขีดเสร็จน้ำให้อาเม็ดแหละ มันหอนแห้งพี่น้อง เป็นไข่ไข่แตก อากาศร้อนเกิน
นี่ก็ไปค้นเพื่อนบัวนี่นะครับ
ไปคนเพื่องเพิ่นว่าเพิ่นตีว่าไปคนเพื่อง มันอากาศร้อนแห้งแน่ <coughs> แม่ตาก็ยังหากะเศร้า <coughs> งั้นน้องคิดอันเสร็จน้ำให้ รูปน้ำ อืมรูปน้ำแค้นน่ะ
เฮ็ดบ่แล้วบ่แข็งนะ
น้ำแค้นน้ำแข็งนะน้ำกระโตนะรูปแล้วให้อายออนอายหอนมันออก
เลิกขึ้นเสือน้ำเอิกน้ำอ่างนะเฮ็ด
เนาะให้พยาบาลขีดจัดการ
ฉันได้สิเป็นแพทย์ได้ติ
อืม
แพทย์มือสั่น
แพทย์มือสั่น
เป็นแพทย์มือสั่นแล้วก็เฮ็ดตาม
แพทย์โศกนะบริยานได้โศกนะเช็ดไปเลยแถวแถวปากแถวดังทูไปเลยโศก โศกบ่ได้โศก น่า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 โชคแซ่บเห็นเลย
ไปเช็ดอืม
ใช้เนาะบาดนี้ ข้างเจ้า
น่าน่า
ข้างเจ้าใช้ทางไหน
อันก่อน ไปเช็ดอันนี้ ไปเช็ด
<laughs> โชคแสบเสร็จเลยเด้อ
เพิ่มเฮ้ยอย่าเพิ่มเช็ดก่อน บอลเตา ไปเช็ดดิ
เอิ้นพยาบาลโศกไปต่อ เสร็จเสร็จ ให้อ้ายไขมันออกเสร็จแถวหนาน่ะ แถวกระโตน่ะ ปั้นออกนำ
เอาก็เช็ดน้ำเอิกนะ
อืม
เลิกขึ้นเชือแล้วก็เช็ดน้ำเอิกน้ำอ่างนะ
ไปเลยลูก
<laughs> เปิด
แม่
น่ะ
ก็ถอกถึงแล้ว
โศกแสบเอ้ย
ไม่เสียเช็ดน้ำเอิกน้ำอ่างอ่ะ
เสร็จน้ำกระโตน่ะ
มันก็โตอ่ะ
อืม น้ำหลังน่ะพลิกไปให้น้องเสร็จให้ หอนเกิน มันนี่แห้งหอนก็ว่านอีก หืม
อืมอืมอืม
โชคแสบจะขึ้น <laughs> อ้าอ้าว
เออขึ้นขึ้นขึ้น
โหด โหด
มาบ่เฮ็ดอันนี้บ่เฮ็ด
นั่งก็จะซอย แสบเอ้ยแสบน้อย
เมตตาข้าวคั่วมันนี่ปะลุง
แม่นเฮากับข้าวคั่วพี่น้องเฮากับสิตำหมักหุ่งแล้วก็สิตำข้าวปุ้นน้ำพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันนะพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อตำหมักหุ่งกินกับขวานแม่กินนายพี่น้อง ตอนเที่ยงหรือว่าตอนบ่ายอย่างไรพี่น้องแซ่บๆน้ำกันมาเด้อมาเด้อมาเด้อจวดๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อืม คั่วแมงจีนาย
แม่นขอแม่กินนายน้ำกัน
นี่เศษมะคุง กระปุ้น
แม่น
ตำใส่กันหรือแยกอันนี้
แยก
อืมตามคนละอย่าง
แยกคนละโคกพี่น้องเลย เฮากับปาดเล่นก่อนใส่ทีเดียวเลย มันจังบอนนั่นไหม ตอนตำแล้วก็ยุบใส่ยุบใส่ยุบใส่แล้วพี่น้องจ๋าแซ่บๆนำกันมาเด้อมาเด้อ ปักลง ลงเลยพี่น้องลงเลย
เครื่องบักเลน
อืม
ปลาแดก
มันย่อมไว้ประแดกกัน ย่อมใส่น้ำตัวนั้นนะพี่น้องประแดกบอกคนร้ายมันได้ใส่น้ำปลาซีเยอะๆหน่อยจังหน่อย อ่ะส่งมังหน้ามาเลยตรวจลงไป
ใช้ชูรส
ชูรสก่อนพี่น้องชูรสก่อนใส่ชูรสแล้วก็จะ ลงเสร็จแล้วพี่น้องเลย เพราะว่า ปลาแดกข้าวโบราณสิประหยัดเลยพี่น้อง
สังเกต ลิงเต้าเท่านั้นคือเป็นขนาด
แตก บ่มีน้ำตาล ลงก่อน <coughs> โอ้ยสิกินเบิดอยู่บ่เนาะเสร็จมันน่ะ มันกินสิลายอยู่บ่ใส่เบิดอยู่บ่วะอืมพอละใส่กินบ่เบิด เอาพอดีแซ่บพอดีแซ่บพอละ เพราะว่าเครื่องปรุงบ่หลายพี่น้องปรุงไว้ใส่ต้นนั้นน้ำเครื่องปรุงเขากัน ปลาแดก ปลาแดกหรือบ่หลาย
ไว้ตำปุ่นบ่
แม่นเอาไว้ตำกระปุ้นนะ ซิมมาก่อน อือฮึ คือผสมไม่ได้วะ
เอาหุบได้อยู่
ยังบ่อิ่ม นวลละนวลละทั้ง
นี่นี่
ซิมมาก่อนซิมมาก่อน อืมแซ่บ พอ โอเคละ บ่ตำลายตำลายมันบ่แซ่บ มันจะกินบ่เบิดกินแบบแต่กินแล้วก็เสียดายแหน่จังหน่อยนะ พอดีเสียดายพอดีแซ่บพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งตำข้าวปุ้นอีกพี่น้อง ถ่ายชุดชุดท้าย
ต่อตำข้าวปุ้นปะลุง
สุดท้ายท้ายสุดว่า ข้าวปุ้นห้าเซน ร้ายตัว แม่นแม่นกับแม่น้ำปลาอ้าว ตำหุ่งนะแซ่บแล้วพี่น้อง
นับจำขอบคุณนั่นสบาย
ยังจักจักกับหมอตำข้าวปุ้นมัน อันยังมันกับบ่หลายส้มกับบ่หลาย น้ำตาลกับบ่มี สิเอายังเน้นยังบาด ปลาแดกกับบ่หลายน้ำตาลกับบ่มี มีแต่แนวขาดพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้สดแห้ง ยังกะขาด
แล้วสงกรานต์บ่
อืม
เงินก็เบิดไปนำสงกรานต์คือเขาว่า
แม่เงินก็เบิดไปน้ำสงกรานต์ก็บ่ได้รีบบ่ได้กินนะ เอาแบบนี้แล้วพี่น้อง นี่
ชั่วเลย
สวยเลยสวยเลย
บ่แม่นตำได้บัดนี้ชั่วข้าวปุ้น
แม่น แม่ตำ ขวด ลงเลยพี่น้อง เดี๋ยว สิเบิดบ่เนาะนี่ไปยุบตำหุ่งได้บ่ คือจังได
เออนะคือบ่บ่ดอก
แม่น ป้าโบแมนโบแมนตำมานี่สัวข้าวปุ้นนะพี่น้องเอ้ย โอ้ ย่านแต่บ่สม กับขาดน้ำตาลไป จักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย อืมชิมมาก่อน แซ่บสุดยอดพี่น้องเอ้ยเยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้ว <coughs> เอาจานมา ซุปแล้วแล้วจ้าแซ่บมีนวลดีนัวดีพี่น้องจ้า อืมซุปข้าวปุ้นมาเนี่ยพี่น้องตำมะฮุ่ง สำหรับคลิปนี้เมตตาลาแล้วเด้อจ้าคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยคนละลายเด้อพี่น้องเด้อสบายดีจ้าบาย